สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะพาคนรักไปฉลองในวันแห่งความรักกันที่ไหน รายการ Food Diary by CP มีทางเลือกมาให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้ทางโรงแรมเซ็นทราแกรนด์เขาได้จัดโปรโมชั่นดีๆ เพื่อเป็นการฉลองเทศกาลแห่งความรัก เพื่อให้ได้ควงคนรักมาดินเนอร์ในสไตล์แบบเซ็นทรา กับห้องอาหารสุดหรู อบอวลไปด้วยความโรแมนติกครับ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 30 นาที สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ 02 100 6255
สำหรับช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมอันดับ 2 เลยนะคะ ที่เอาไว้ใช้สื่อความหมายถึงความรักค่ะ แล้วก็นิยมในกลุ่มวัยรุ่นมาก ๆ เลยล่ะค่ะ
พี่บิ๊บคะ เมื่อกี้เจาะร้านทันหรือเปล่า
ระดับเชฟแล้วไม่พลาดหรอกค่ะ
ถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะลองลงมือทำนะคะ เป็นเมนูพิเศษนะคะ แบบสไตล์เก๋ๆเนี่ยนะคะ ต้องหากระดาษกับปากกาเตรียมไว้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะพี่เชฟบิ๊บมีเมนูพิเศษมาฝากด้วย
มีแน่นอนค่ะ เตรียมจดกันให้ดีนะคะ ถ้าพลาดแล้วจะหาว่าไม่เตือนค่ะ
อ้าวยูโรโกเอา iPad มาจดใช่ไหมคะ ถ้างั้นจิ๊บเอา iPhone ก็แล้วกันค่ะ
ใช่แล้ว วันนี้นะคะเรากำลังจะมาเลือกวัตถุดิบสำหรับจะไปทำเมนูแห่งวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักนะคะ อย่างแรกที่เรากำลังตามหากันอยู่ก็คือแป้งนั่นเองนะคะ เราจะเลือกแป้งทำเค้กก็ได้หรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ วันนี้พี่ขอเลือกเป็นแป้งอเนกประสงค์แล้วกันนะคะ อันนี้คือ all purpose นะคะ คือทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยจะมีแป้งขนมปังซึ่งแตกต่างออกไปนะคะ แล้วก็แป้งเค้ก แต่วันนี้เนี่ยเราใช้แป้งเค้กหรือแป้งอเนกประสงค์ได้ เราจะเลือกน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์นะคะ ในการทำขนม ส่วนน้ำตาลไอซิ่งที่เป็นน้ำตาลละเอียดเนี่ยนะคะ เราจะไว้ใช้แต่งหน้าขนมนะคะ ไข่ที่ปิ๊บเลือกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่ของ CP เพราะเป็นไข่ไก่สดคัดพิเศษ ที่จะไปทำเมนูขนมของเราวันนี้ค่ะ ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในวันนี้เมนูช็อกโกแลตของบิ๊บก็คือทับทิมนั่นเองค่ะ ที่เลือกทับทิมเพราะว่าสีมีสีแดงนะคะ เหมาะกับวันวาเลนไทน์ใช้ตกแต่งจาน จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเราอาจจะไม่ทราบว่าทับทิมเนี่ยทานได้ทั้งเมล็ดนะคะ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะแกะเมล็ดอย่างนี้แล้วก็ใส่ในสลัด หรือว่าแต่งขนมได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ลองดูนะคะ
วัตถุดิบพร้อม อย่างนั้นเราต้องขอตามไปชมหน้าตาของจานนี้กันแล้วนะครับ
อยากจะรักต้องเอาใจเพิ่มความหวานให้หัวใจทุกเวลานะเธอช่วยฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ความรัก Low sugar อยากมีคนรักคนเอาใจ ไม่ปล่อยให้ต้องเหงาใจ บ่อยๆถ้ารักฉัน take care อีกหน่อยอย่ามัวแต่เฉยชา
และวันนี้นะครับน้องๆแคนดี้มาเฟียก็ยังคงอยู่กับเราเช่นเคยนะครับ ดูท่าทางจะติดใจนะครับจากเมนูของเชฟบิ๊บในครั้งก่อนแน่ๆเลยละครับ
ช่วยฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ความรักเราชูกัน
สวัสดีค่ะ
เพลงเมื่อกี้ที่ร้องไปเป็นเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลง Low Sugar
Low Sugar
เป็นซิงเกิลที่4
เหมาะกับวันนี้เลยค่ะ วันนี้ในช่วง Chef Bib Make Sure นะคะ เราจะมาทำขนมนะคะ เป็นขนมของฝรั่งเศสนะคะ ชื่อว่า Warm Chocolate Black Cake นะคะ ทีนี้เนี่ยปกติแล้วของฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งว่า Moelleux au Chocolat นะคะ เป็นเค้กที่คล้ายๆบราวนี่นิดๆนึง แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนกับช็อกโกแลตที่ยังเหลวอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะอุ่นมันไม่สุกไม่แห้งมาก
ต้องชอบแน่ๆเลย
นะคะเดี๋ยวลองชิมกันดู มีใครชอบทานช็อกโกแลตบ้างคะ
นี่เลยค่ะ
ทุกคนเลย
แต่จริงๆก็ชอบทั้งหมดทั้งวงอะค่ะ แต่ว่า
ทั้งหมดทั้งวง
ถ้าเกิดถ้าที่กินได้ปริมาณมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเน็ต
ตอนนี้มีหวานใจที่จะทำช็อกโกแลตไปเผื่อฝากหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีเลยค่ะมีคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆ
หนูก็หวังว่าจะมีอยู่นะคะตอนนี้
ได้เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มต้นเลยอย่างแรกที่อยากให้ทำก็คือว่าใช้เนยนะคะ ที่เราละลายไว้เนี่ยแบ่งมาส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ทาพิมพ์นะคะ อันนี้พี่ทาไว้นิดหน่อยแล้ว เพื่อที่จะไม่ให้เค้กมันติดพิมพ์
อ่ะแบมแบมจับเลยคนแรก
ได้เลย
นี่
ช่วยกันทำได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ทาด้านเดียวใช่ไหมคะ
ทาสองด้านก็ได้ค่ะ มันจะได้ไม่ติดแล้วก็แปะลงไปตรงกลางค่ะ
เหมือนรักมีความหวานที่ต่ำไป ฉันขอเตือนเธอไว้หากเพ้อไปรีบ
ตอนนี้เนี่ยนะคะใช้แป้งเทลงไปในพิมพ์นิดเดียวแล้วก็เขย่าเขย่าใช่ค่ะ เพื่อที่จะให้มันไม่เกาะรอบๆ ระหว่างนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ทั้งนี้เริ่มเอาเนยนะคะ ใส่กับช็อกโกแลตก่อน เนยที่ละลายแล้วเทลงไปได้เลยค่ะ เทหมดเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ฝั่งนี้เริ่มตีไข่
ได้ค่ะ
หนูอยากตีไข่อะหนู
เดี๋ยวได้ตีแน่ค่ะ10 นาทีต้องแบ่งกันค่ะนะคะเริ่มแรกนะคะเราจะใช้ไข่เนี่ยนะคะ กับน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปเลย ไข่สีฟองนะคะ
น้ำตาลเท่าไหร่อ่ะ
น้ำตาล170 กรัมค่ะ
170 กรัม
ค่ะนะคะไข่สีฟอง
น่าทานมาก
แบมแบมอยากกิน
เสร็จแล้วเวลาตีนี่นะคะ คือพยายามตีให้ไข่แดงแตกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆตีเขาค่อยๆเพิ่มความเร็วเพราะว่า 10 นาทีเนี่ยรับรองว่าคนละ 2 นาทีก็แย่แล้ว
10 นาทีนี่คือ
มันจะตี
ได้เลยทีเดียว
จนกระทั่งไข่เนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกอะไรสีอ่อนลงนะคะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะสีเหมือนหน้าแบบเลย
ตอนนี้พร้อมแล้วช็อกโกแลตเพราะฉะนั้นเราเริ่มเอาช็อกโกแลตมาเทในนี้ได้เลยค่ะ
มา
นะคะ
น่าทานมากอ่ะ
ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ แป้งเราใช้จำนวน 75 กรัมค่อยๆตักลงมาได้เลยค่ะ แป้งนี่จะทำให้เข้มข้นขึ้น แล้วก็จะทำให้มันหนักลงเวลาที่เรานั่นเติมได้เลยค่ะ หมดเลยก็ได้ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแบบช่วยคนไหม
ได้ค่ะ เวลาที่คนนี้นะคะ พยายามปัดมันขึ้นมา ถ้าไม่งั้นเนี่ยแป้งมันจะตีกระจายหมด เอาจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ไปอย่างนี้ค่ะเชิญเลยค่ะ
I wanna be your honey, honey, honey every day or night. Honey, honey, honey.
เรียบร้อยไหมคะ ถ้าคนดูว่าแป้งมันเข้ากันดีหมดแล้วไม่มีสีขาวแล้ว ไม่มีเม็ดเนยแล้วนะคะ ละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้
Wanna be your honey, honey, honey every day or night. Honey, honey, honey ให้มันอบอุ่นหัวใจ
เราจะนำเข้าอบที่ 170 องศาเป็นเวลา 10 นาทีนะคะ เวลาเปิดเตาอบนะคะ ใช้เฉพาะพัดลมอย่างเดียวนะคะ อย่ามี grill หรือมีอย่างอื่นถ้าไม่งั้นเนี่ยหน้ามันจะแห้งเร็วนะคะ ใช้ลมเฉยๆ
Hey, what's up Candy Mafia here? ฉันก็แค่เพื่อนยังเคยเตือนก็เข้าใจโอเค ฉันเผลอไม่ได้แปลว่าเบลอควงแขนเธอไปให้ everybody เจอไรฮะทำคอแล้วก็เคืองเธอ ก็เพราะฉันนั้นเจอดันเห็นเธอไปมองใคร ยังทำตัวอย่างกับคอยมาคุม ใครมารุมฉันก็น่ายักใส่ I don't want like this อยากให้เธอเข้าใจกันบ้างจะมีกิ๊กกักก็ช่างเธอเด็ก
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยมากค่ะ ยิ่งตอนนี้
เหมือนกับจะไม่ชอบ dark chocolate อะค่ะ แต่พอมากินที่นี่แล้วเอ้ยทำไมมันแบบไม่เหมือนกับที่อื่นค่ะ
ไม่ขม
ใช่
พอกินเข้าไป
นะคะ
มันนุ่มมากๆค่ะนุ่มแบบ
เหมือนนุ่มช็อกโกแลตละลายในลิ้น
ค่ะ ขอทราบคอนเซ็ปต์นิดนึงได้ไหมคะทั้งสองฝ่าย
ค่ะสำหรับทีมมิวกับนุ่นนะคะ คอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยก็คือวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะแล้วก็มีแค่คำว่า
ค่ะ
I love you ค่ะ
เหมาะสำหรับกินกับคนพิเศษในค่ำคืนแห่งคืนวาเลนไทน์นั่นเอง
ได้ค่ะ แล้วทางฝั่งนี้ล่ะคะ
สำหรับแบมและเน็ตนะคะ เราช่างแตกต่างจากคนอื่นค่ะ เพราะว่ายิ้มเราจะไม่ธรรมดา เพราะว่ามีลูกตาแดงด้วย
ตัดสินไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นให้ชนะหมดเลยค่ะ
อย่างนี้หนูขอในถาดที่เหลือเมื่อกี้หมดเลยเป็นรางวัล
เอาละนะคะวันนี้ก็จบกันแล้วนะคะกับเมนู warm chocolate cake นะคะ กับสาวๆ Candy Mafia นะคะ มีอะไรจะฝากกันบ้างไหมคะ
โอ้ย เราต้องฝากอัลบั้มเต็มของ Candy Mafia ค่ะ เพราะว่าเพิ่งปล่อยไปเมื่อเดือนที่แล้วเองนะคะ ก็ยังไงอยากให้ทุกคนติดตามกันค่ะ อัลบั้มนี้ที่ B2S ทั่วประเทศนะคะ
อีกอย่างหนึงที่อยากจะฝากเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดหรือว่าคิวงานของพวกเรา Candy Mafia ได้นะคะ ที่ www.mono-music.com นะคะ หรือว่าจะเป็น facebook.com/candymafiafc ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่อยากจะได้สูตร ติดต่อมาได้ที่ Facebook Food Diary นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราคงต้องลาไปก่อน ในช่วง Chef Bit Make Sure ค่ะ
และเราก็ต้องขอขอบคุณบุญถาวรเกษตรนวมินทร์ที่มีครัวสวยๆ มาให้เราได้โชว์เมนูกันในวันนี้นะครับ
เชฟบิ๊บ make sure
เป็นยังไงคะสองสาวเมนูของเชฟผ่านไหมคะ
ผ่านแน่นอนเลยค่ะพี่เชฟบิ๊บแต่ว่าขออีกทีได้ไหมคะจดไม่ทันค่ะ
ไม่ได้ละค่ะของดีมีหนเดียวไว้หลังรายการค่อยมาต่อรองกันใหม่ดีกว่า
เอา
วันแห่งความรักนี้ ใครมีรักก็ขอให้รักกันมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ Food Diary by CP ต้องขอลาไปก่อนใช่ไหมคะพี่เชฟ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ